รอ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  foodpanda รอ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  foodpanda รอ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  foodpanda foodpanda มาสักทีสิ เอ๊ะเราจะมายืนร้อนตรงนี้ทำไม สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Birthday อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย Birthday จะมารีวิวแอป foodpanda ค่ะ แบบว่าเวลาเราอยู่บ้านเนอะเราก็ขี้เกียจออกไปข้างนอกไปเจอมลภาวะเจอเสี่ยงต่อการติดเชื้อ covid19 นะคะ ก็เลย ทำการโหลดแอป foodpanda ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็โหลดแอปมานะคะ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไปนะคะ ลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนผ่าน Facebook ได้นะคะ ล็อกอินเข้าไปง่ายๆเลยคลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการเลือกค่ะ เลือกว่าเราจะสั่งอะไรนะคะ เพราะว่าในแอปเนี่ยมันจะขึ้น แบบว่าร้านค้าใกล้เคียงบริเวณใกล้เคียงว่ามีร้านอะไรบ้าง และมีร้านอะไรมาใหม่นะคะ ก็คือแบบสะดวกสบายมากๆเลย และที่สำคัญเขาบอกกันว่าแอปนี้เนี่ยค่าส่งฟรีจ้าแก ก็คือสมมติว่าเราสั่งอาหารครบ ห้าสิบ บาทขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะร้านไหนก็ส่งฟรี ซึ่งสะดวกสบายและประหยัดมากๆเลยนะคะ ต่างจากแอปอื่นเนอะแอปอื่นก็จะมีเสียตังค์เสียสิบ บาทบ้างเสียตามระยะทางบ้างนะคะสำหรับแต่สำหรับแอปนี้ส่งฟรีจ้ะหลังจากที่เราโหลดแอปอะไรเรียบร้อยแล้วอินเข้าไปแล้วนะคะ เลือกเสร็จแล้วเนี่ยเบเดก็ขออนุญาตเลือกเป็นอันนี้นะคะ เป็นหมูทอดติดลม เป็นหมูทอดปลาร้าอะไรสักหนึ่งอย่าง อันนี้นะคะก็ทำการกดสั่งเลยค่ะ กดฟึบเข้าไปนะคะ จะเลือกเป็นอันนี้ติดลมหมูทอดปลาร้านะคะ สั่งไปค่ะ อยากกิน อยากรู้รสชาติเป็นยังไง ก็สั่งไปเลยนะคะ ก็ใน application ก็จะมี ช่องทางในการจ่ายให้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเงินสดบัตรเครดิต แล้วก็เป็นผ่าน PayPal นะคะ ก็บเดจะเลือกเป็นบัตรเครดิตนะคะ เพื่อลดการเสี่ยงในการสัมผัสเงินสด หรือว่าสัมผัสกับคนส่งนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องเสี่ยงต่อการติด covid19 จ้ะ เลือกไปปุ๊บเสร็จแล้วนะคะ ก็รอค่ะในแอปก็จะแจ้งว่า สั่งเสร็จปุ๊บ ชำระ ในแอปนะคะ ก็แจ้งว่ารอเพียง สิบสาม นาทีเท่านั้นค่ะ อาหารก็จะมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านคุณเลยนะคะอ่ะตอนนี้เราก็รอค่ะ สิบสาม นาที ว่าจะ สิบสาม นาทีจริงหรือเปล่า หรือว่ามาเร็วกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ foodpanda ก็มาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาแล้วค่ะ หมูทอดปลาร้านะคะ ที่สั่งมาจากแอป foodpanda ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยนะคะ ฟึบ หืม นัวมากเวอร์ เดี๋ยวชิมข้าวเหนียวเนาะ อร่อยอ่ะ คือแซ่บมากๆเลยค่ะน้ำน้ำจิ้มปลาร้าเนี่ย หืม ดีค่ะคุณผู้ชม เผ็ดมาก เฮ้ย แซ่บ มันช่างอร่อยอะไรแบบนี้ นี่เป็นการกินครั้งแรกนะคะเนี่ยไม่เคยกินมาก่อน เลิศค่ะอร่อยมากค่ะ เอาละค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิว application foodpanda ในการสั่งอาหารนะคะก็สั่งอาหารมาเป็นหมูทอดปลาร้านะคะก็แซ่บเวอร์มากเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มองหาแอปในการสั่งอาหารเนี่ย foodpanda ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการสั่งอาหารนะคะเพราะว่าค่าส่งก็ฟรีอ่ะดีมากเวอร์นะคะก็ยังไงแล้วนะคะก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะก็พยายามป้องกันกันไว้นะคะเวลาออกไปข้างนอกอะไรก็ใส่แมสแล้วก็ ล้างมือบ่อยๆด้วยแอลกอฮอล์นะคะถ้าใครนะคะอยากให้ประเดมีคลิปต่อๆไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจ ถูกไหมอย่างนี้ปะ <laughs> เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกไปให้ทุกคนได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย